สบายดีจ้าปลาลุงมอสุขุมมอสุคนสาวน้อมมาทักทายเด้๋ยจ้าเมือนี้เป็นมือสันวันดีวันที่วันที่ก้าวก้าว่าว้ามบอกมนันสาวน้องกำลังจี่มอสซารีเด้๋ยจ้ามอสซารีกำมันมึงไปน้ำสาวน้อมเด้๋ยจ้าช่วงในหน้ากะทิขาวๆเนี่ยเด้๋ยจ้าสาวน้อมใสค่ครีมนี่ทึกๆพี่น้อง ไซคิมันบัวหิมะไข่มุกเด้อจ้าแต่ว่าเป็นคงอันคงเทน,นะของสนอมไซมันโดนจากไซเถึกเนี่ยสนอมไซแต่นั่นลน,ในี่คิมลงพื้นทจิสูเด้อจ้าสบายดีอีกเทื่อเด้อพี่น้องส,สนอมจีมันมันแก้วแดงแล้วก็มัคชาลีเชอร์มัคชาลีก็จีกล้วยโอ้ยดำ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 ,ดำ,ดำ เฮ็ดท <łość> ุกอย่างป่านนีกันยังทุกอยู่นี่พี่น้องเอ้ยสอนอมค่ะัเป็นนี่เป็นซีนสิตายละเฮ็ดกันเลยขยันขยันป่านี้ก็ยังมือมือตาปากได้อยู่คำโบเฮ็ดแห่งระเตกแห่งบได้กิน คินท้อคินท้อพ่อแม่พี่น้องมาส,สุขุมมาส,สุขคนเจ้าสอนอมก็ได้บัดน,นี้ชิมันเอาคลิปลงก่อนพอได้อัน FC คินท้ออ่ะเพราะให้ FC เ,เบื่อเบื่อเบือเบ่อไว้จะได้เอาลงคลิปทุกคู่วันล้วบัดน,นี้ฮะโทรศัพท์มันอะมันเม้นบ่ได้พี่น้องขนาดไอโอนเอา,เอาคลิปลงหันจากเม้นหลังจากเม้นหาเรายังเม้นไว้เ,เจ้ามันเป็นอย่างโทรศัพท์สอนอมเพระบกับบุหู เม้นบอด้มันเป็นอย่างมันอาวาโลดการโลดอย่างการโลดแต่ข้อความาันะกาเมิน้นบอด้มันเอาเขียนใส่ว่าจาะจาให้โบเป็นสานน้อมันจริงจะใครพวกคนให้เป็นให้ทายโยงตัวซับก็ได้สิตายละเพเพ่จะจำเป็นแล้วพี่น้องเอ้ยได้ใส่ฝนอยู่นี่แหลสะสานน้อมกันไม่ไม่นักชีวิตตัวเอง เจะปัไนไดสิพ้นจากซีวิตแบบนี้จากเธอขอคนที่ทายใจคนที่เข้าใจเราก็มีไปเข้าใจเราเม่อไงล่ะพี่น้องเอ้ มันปลาพึ่งกระเบื้องได้วน่กอยนี่่ะมันก็ไหมมันก็บปเซฟเลยลูกค้าอยังนี้ค่ะรามีเข้าม,มาซื้อเลยมีคนแฮกมานให้ในกวาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแฮกมานใ้สาวนา้อมน่ แมกมันกลวยจีจีสาลีจีมันซอยนะจ๊ะซอยสานอมแนะ่ใเบิคลิปนี้แล้วก็ซื้อซอยแน่เด้อมอนสุกมอนสุคนเด้อซื้อซอยคอยแนะ่ ชาลีขายทุกอย่างเลยจ้าไม่ได้กยาลงทุนให้พี่น้องเพิ่งก็เาิลงทุนให้ละสน้องก็อยากไปหาเพิ่นอยู่พี่น้องเไงวนใหญ่กะท่นไปได้มาเลยได้กักโตสน้องก็เลยว่าโอ้ย่าหรอโบไปเด้อ มาได้กักตัว14เมืองปุ๊พจะชนองไปค้าขายนะไปแล้เด็กกักตัวชนองไปให้ท่าเปิดเมืองซะก่อนในเดือนวันที่เดือน12นี่แหละสิได้เปิดเมืองแล้วก็สชนองก็สิได้ไปไปยามเพื่อนไปเบิ่งน้องเมฆเห็นน้ำยูทูบแต่ไปแต่ซากแต่ซางแต่ชนองวะมินบอดไรพี่น้องก็จ้าเป็นอย่างจังว่ามินบอดไรชนองก็อุ่ใจอยู่มันมินบอดไร FC ขนอยากท้าคลิปน้ำชนองสั่งเลยเด้อ จ้น้อมก็เป็นตัวแทนทุกคนราคาก็ไม่ได้พแพงดอกพี่น้องเลยสามร้อยสองร้อยสามร้อยนี่แหละสุดหนึ่งเ็ดป่น,ปนจ้าแกนเอฟซีผู้บุคคาเจอว่า อันสาอ้นได้รู้ก็บ่ได้ไปยามเนาะไอ้เสียนะอยากไปอยู่ต่ว่าเฮาหันอยู่บ้านเฮาเราเป็นแข่งเฮาเราเป็นแข่งที่ที่เสื้อหลายกโมูคุณระบ่ให้ไปทางอันเจ้าแข่งเจ้าเมืองนอยู่นะคุณระให้ออกต่างแข่งเฮากระ้องได้นปฏิบัติตามคําสร้างของเพื่อนนะนะทางแบบว่าแข่งขโมยอย่าติดหลายคุณระโบให้ออก ออกจกเข่งนะยันไปแพ่เสื right? ้อสื้เข่งอื่นอ่ะจริงๆเขาก็ไม่ได้ติดดอกแต่ว่าประกันไว้นะคอมเมนไผพาพาเพิรนแล้วเพิร์นใหม่ให้กติกะน้องพี่น้องเพิ่์นใหม่ให้บูมีเงินให้เพิ่์นเอาเงินใส่มาให้เพิ่์นใหม่ใหม่กับโมเมนต์ใหม่เทเลน้อยได้พี่น้องเอ้ยเปิดสิบล้านสิบล้านเพิร์ได้เอาเงินใส่มาให้เพิ่์นใหม่สิบล้านสิบล้านจีบจะลดเงินไทยกะสี่ห้าหมื่นแล้วจ้าย จะไปน,นอนกี่ข้าวแดงในคุกแต่เท่ละมังมีเงินเข้าเบอยกฝ่าผืาาาา่นวอ้าวหากจะได้ไปหาเพื่อนอยู่ไปซากันดิโก้ก็ได้ไปเนาะพี่น้องซาก็ยามันไปเยี่ยมไปะยามเพิ่นก็ได้ หอมค่ะพี่เนาะยัวๆอ่ะจะนอนสีคลิปทุกวันวันละคลิปสองคลิปนี่แหละถ้าได้ <c ười> คิดหอเดอ้อคิดหอปลาลงมาสกุลสกุน,กน,กนกเอ้อหางเงินหาคำเอ้อหอมป้าเพิ่อมอะได้ ป้าเพิ่อนก็เป็นทางไหมแล้วะไรกลับมาอีกเทืร์นหนึ่งี่น้อง์ฮอนกินฮอนปลาลุงบอลสกุลบอลสกุลเด้อกินฮอนเหนือยโอนย่า,ายกินฮอนที้งามบอลสกุลบอลสกุลเดอ้อมีเวลาสิไปหาหนึ่งก็มีเวลาสองมากอะหนึ่งมีเวลาสองมากอะเปิดเมืองสิไปหาเดี๋จ้ากินฮอนน้องเมกอยู่เห็นไปแต่สร้าง,งแต่สร้างปัิจิกรรมน้องเมก ซาปแปงที่ทอดคือการสาารางง่ายๆง่ายคไทยน้องนัดเี็นใไปวะได้เพิ่งกระโรมาลิ่นน้ำยูโดนตัวเจงโถรล้มกันแท่นึงอะนะเวลาว่างจังโทรตั้งคนไผ่ก็มีเบียกเนาะเพิ่งกระหิตคลิปเพิ่งไปสาน้อมกับเบิ่งบกทุกคนมุมมีทางว่าสิโบเบิ่งอะเบิ่งคูคลิป,ป,ปเ,าาบบเ,เลยคลิปไผ่คือการเบิงบ่งเบิ่งการเห็นเบิ่งทุกคนนะแหละ ทางจะไปหัวมวงนะเพื่อนม่วนสิเนาะเขาไปหัวมวงโรงกันเม่วนคักคือจะมีเวลาละสวงเนี่ยพวกน้องก็ขายเครื่องขายของพี่น้องเอ้ยไปไดอกไม้ขายเครื่องขายของพวกอาศัยกินน้ำเพื่อนนี่แหละ เจ็ดีมันิโก้โมสะกลนะจ้าบัไดเห็นกนนะนระดดนะน้องกิ๊นท์น้อยเจ้าปลาลุงนี่พี่พายปากกาหน,นะกกับขอขอไว้เดจ้าบอสกับอยากอายน้อน้อยหนึง่งเพราะว่าดนแล้วไม่ได้คลิปเนาะพี่น้องรถเจ็ดสิ่ไอ้อายนะบุค๊คดูแต่เกาแต่เกาโอ้ยสบายดีพี่น้องเอาได้แต่เกาบบมีอายนเลยโซงนิงก็อยากอายน้อยน้อยไอฮอมจีกูไย ช่วงนี้ก็ช่วง,งามหน้าหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยหน้าก็เริ่มจิด๊ดเต๊ะหน้าแข้งแข้งขาเด็บมือเล็บตีงจี๊กเต๊ะจี๊ตากไปสันนักพี่น้องเอ้ยเด็บมือเล็บเท้าตีทั้งมือทั้ง,ทงเท้าเนี่ยแข้แขงเนี่ยจี๊ดเต๊ะละ สำหรับคลิปนี้สโนมก็ขอลากันนะจ๊ากดไลค์กดแชร์เข้ามาติดตามคือเก้าในเด้อพี่น้องเดี๋ยวดนจะได้ออกลงคลิปทั้งนึงก็ได้พิภพประกาศนะก็โคุกขอภัยพ่อแม่เอฟซีมอสซูกมูนสกุลนะจ๊าสิ่งใดที่พิภไปก็ขอโทษขอภัยอะไรเด้อจ้าที่บริหารถึกมุกถึกใจมอนซกุมูนสกุลคั่นเม้นต์กับเม้นบอได้ก็ถือว่าเม้นต์ไว้เด้อพี่น้องโทรศัพท์สโนมันต้อคอมเมนต์บอได้เด้อจ้าคั้นถ้าไปเม้นต์ขับไปเม้นหลักบ้านจะขับไปเม้นได้จ้า บายบายสบายดีขอขอบใจ